สบายดีสบายดีทุกคนสบายดี มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พบเจอกันอีกแล้ว พบเจอกันอีกแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อกินตำเด้อไปเด้อ ขาดหลายมื้อละพี่น้องขาดหลายมื้อละขาดหลายมื้อละ ขาดแต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ยมีแต่คนล้มคนตายพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องทางเกาหลีเพิ่นเสียชีวิตแล้วไปปลูกศพเพิ่นว่านี่ พี่น้องบ้านไกลเฮือนเคียงกัน เพิ่นก็เสียชีวิตคือกันยายนะ ไปปลูกศพเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตำกุ้งพี่น้องเอ้ย ตำกุ้งตำซั่วตำมั่วตำแตงอ่าคักๆแล้วนี่ สดซีมน้ำก่อนนะ อืม อืม มีผักก่อน อืม ผักซี ผักซี มะเขือน้องเอ้ย ของกับของแกมนี่ นี่ทูนนี่แกทูนนี่ อ้าตุ๊ไม่ต้มอีกพี่น้อง อืมต้มเองกินเองพี่น้องเอ้ย คักๆเลยมัน มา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 ผักอีเลิศกับมีนี่ บอกผักอีเลิศพี่น้อง อ้าตุ๊ การบัวกินกรอบๆแล้วพี่น้องเอ้ย มาห้ำมันนี่ ผักสลัดกะทิเพียบเลยพี่น้องเนาะโอ้ยซับที่กินมานี่ อ่าตุ๊กินกุ้งยั่วๆแล้วพี่น้อง กระดาษเช็ดปากกับได้มาเนาะ อืม อืม โอเคพี่น้อง อืม มามา อืม บ่ได้ เห็นกันหลายมื้อแล้วไม่ได้ร่วมกันนะพี่น้อง อ่าท่านเห็นแต่คลิป เห็นแต่ว่า ไปช่วยงานกับเจ้า อืม น้ำข้าวต้ม อืม อืม ใครก็กินเลยนะ อืม ถูกงามๆ จะซื้อออก มา อืม ห้องดังครับ แซ่บหลาย อืมเด้อ ก็ตัวคักเลย มักกะทินอ่อนๆ เอาเกลือ อืม ผักปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย ของบ้านเฮา อืม กุ้ง เดี๋ยว อืม เอาบัวกัน อืม อืมมะเขือบ้านเฮาก็งามเนาะอืม อืม เอามา เออ งามบ่งามบ่ อืม มะเขือก็ดีกับสุขภาพ เอาตุ๊ครับ อืม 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 ตำมั่วพี่น้อง แล้วจะว่าตำกุ้งกับผมแม่ อืม กับผักกระถินนี่ก็สุดยอดแล้ว อืมอืม ว่าลืมพี่น้องพักมันก็ไม่ พักไส้ คือตลาดบ้านเฮา ก็คักขนาดเลย ของแท้ ปลาอกกินิด เอาตัว พันพักอีเลิศก่อน รู้สึกคัก อืม อืม การบัว อืม อืม กระถินนี่แซ่บ อ่อนๆ
โอ้ยพี่ ตัว
อืม บาทนี่แหละ บาทกระคัก ไปเฮ็ดในบ้านในเมือง ไปเบอร์เฮ็ดคลิป ไอ้มือ คนกูมือนี่ตายง่ายตายดิได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตายเอาตายเอา นั่งอยู่ก็ตายนอนอยู่ก็ตาย อืม แล้วน้ำเหลือปุ๊บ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 มันก็ตายอืมอืมมัน ตัวกุ้งนี่ ด้วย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  อืม ปลาตุ๊ อืม พวกอะ อืม ตะแซ่บมันไม้พี่น้อง อืม อืม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ ผักบัว แค่ข้าว อืม บุ้ง อืม ผักหวานหวาน ผักบัวกุ้ง อืม อืมจบคลิปตรงเนี้ย